หืม ไอ้ขาตั้งเตาแปลกๆนี่มันอะไรกันวะเนี่ย ข้างในก็ไม่มีอะไร เป็นโรงตรวจแต่ให้ความรู้สึกอย่างกับบ้านผีสิง ลองไปดูจุดอื่นก่อนดีกว่า มีแต่ของแปลกๆเต็มไปหมด หืม ฉันรับไม่ไหวแล้ว จะเป็นบ้าอิสระ ฉันต้องการอิสระ ไม่งั้นยอมตายดีกว่า จะต้องหาหน้าโง่มาแทนตำแหน่ง อ่า นี่มันเลือด หรือว่า ไอ้ที่เขียนบนกำแพงนี่หมายความว่าอะไร เราคือไอ้หน้าโง่ที่พูดถึงเหรอ จริงสิ สัญญาแผ่นนั้น แต่ว่าเนื้อหาในสัญญาก็ไม่มีปัญหาอะไรนี่นา หืม เกิดอะไรขึ้น เป็นอะไรเนี่ย สัญญา สัญญาเช่าโรงตรวจเทียนหวาย ขอแสดงความยินดี คุณกลายเป็นเจ้าตรวจโรงเทียนหวายแล้ว ค่าเช่าคือแต้มบุญแต้มบาปรวมสองร้อยแต้มต่อเดือน หากไม่จ่ายจะหักอายุขัย เป็นการแลกเปลี่ยนอายุขัยหนึ่งปี เท่ากับหนึ่งแต้ม สัญญานี้ผูกพันกับร่างกายและจิตวิญญาณไปจนถึงวันตาย เออ ตุบ มาแล้วเหรอ ไอ้หนู อะลุง คือลุงคนนั้นนี่ ไอ้หนูที่รัก ในที่สุดแกก็มาสืบทอดโรงตรวจเทียนหวาย หา ฉันประทับใจมาก ฮึมฮึปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลย ร้องหาแม่ลุงเหรอ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน อย่าเพิ่งใช้อารมณ์สิ ฉันค่อยอธิบายให้ฟัง ฉันเป็นผู้บำเพ็ญตบะ ฉายาคือนักพรตสุนัขสวรรค์ ฉันได้แบ่งจิตสำนักแห่งนี้มาไว้ณแห่งที่แห่งนี้ ก็เพื่อให้ผู้สืบทอดโรงตรวจเทียนไหวรับความรู้ทั้งหมดของฉันไป และคนนั้นก็คือแก ฮะ บ้าอะไรล่ะ ลุงประสาทหรือไง จริงจังหน่อยเซ่ ขอเนื้อเนื้อเน้นเน้นน้ำไม่ต้อง อะไรคือแต้มบุญแต้มบาป ไม่ได้จ่าย หักอายุขัยนั่นอีกหมายความว่ายังไง แล้วก็ทำไมต้องเป็นผม เพราะหลอกง่ายเหรอ อธิบายมาให้กระจ่างเดี๋ยวนี้เลย จ้าจ้าได้เลย อืมฮึชีวิตมันไม่ง่าย เฮ้อ หา เฮ้อ ฉันก็กลัว มันจะไม่ทันการ หืม เธอดูเหมือนร่างกายตัวเองก็รู้แล้ว ร่างกายของผม